เด็นด่วนเลย ที่อันนี้เราต้องใส่ใจมากเพราะว่ามันคือชีวิตแล้วก็สุขภาพของเรา
เออ
PM สองจุดห้า
คุณเชื่อไหมว่าวันนี้ถ้าคุณเห็นภาพเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าเพลงของพี่ป้างมาเลย
ค่ะ อืม ภูมิแพ้กรุงเทพ
เราเป็นภูมิแพ้กรุงเทพ
ค่ะ
เราแถมปริมณฑลให้ด้วย
อืมอืมค่ะ
คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเห็นแถบสีด้านล่างเนี่ย คุณผู้ชมรู้ว่าถ้าคุณผู้ชมเข้าเว็บ
อ๋อ
แอร์ โฟร์ ไทยเนี่ย
ค่ะ
และคุณผู้ชมเห็นจุดที่มันเป็นสีฟ้า
อืม
กับเขียวเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าปอดเราเนี่ยเป็นบุญนะ
อืมอืม
แต่พอมันเริ่มเหลืองเนี่ยลังเลและจะออกไปยังไง แต่พอมันเป็นส้มกับแดง
ค่ะ
และพื้นที่ที่คุณเห็นเนี่ยคือพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล
อืม เออ
มันเป็นส้มกับแดง
ค่ะ
ประเด็นก็คือมันมีการเผาเกิดขึ้น
อืม
แล้ววันนี้ด้านจะบอกโชคดีหรือโชคร้าย คืออากาศมันปิดพอดี
อืม
อากาศมันนิ่งอะ
ค่ะ
ฝุ่นมันก็เหมือนว่าถูกขังอยู่ในนั้นน่ะ
เออ นะ
นะ
โอ้ยในส่วนของคุณภาพอากาศคือเห็นจากแบบภาพแผนที่แล้วอยากจะไอแบบโมเน่
เออ <laughs> เหรอไอ
แบบ <coughs> แล้วมีแบบแขวก <laughs> นิดนึง
อ๋อมีแขวกออกมาด้วยเออ
เออ นะคะ แต่อย่างไรก็ตามคือเมื่อค่ำวานนี้เนี่ยทางคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ ก็ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ระหว่างที่มีการไลฟ์ผ่านเพจด้วย
อืม
บอกว่า
เออ
คือมันมีกลุ่มควันจากด้านตะวันออกเนี่ยเคลื่อนตัวเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะคะ
โอ้โห
ฝุ่นเกิดการสะสมก็ทำให้ค่าฝุ่น PM สองจุดห้า ในกรุงเทพเนี่ยมีแนวโน้มพุ่งสูงขึ้นนะคะตั้งแต่คืนนี้คืนนี้ก็คือเมื่อค่ำวานนี้เนี่ยเป็นต้นไประบุสาเหตุหลักที่คุณไก่บอกอะจากสภาพอากาศปิดต่ำกว่า
ครับ
สองพัน เนี่ยถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ไม่ดีนะคะ
โอ้โหมัน มัน มันนิ่งมากอะ
แต่เดี๋ยวก็มาลุ้นกันว่ากันว่าเดี๋ยวตอนกลางวันก็คือวันนี้น่าจะดีขึ้นหรือไม่
คือคือ คือภาพที่เห็นเนี่ย เราไปหยิบจาก แอร์ โฟร์ ไทยตอน เจ็ดโมงเช้า
ค่ะ
และเมื่อสักครู่ผมอยาก ถ้าถ้าทีมงานมีภาพขออภัยนะครับ
อืมอืม
เราไม่ได้ต้องการจะสั่งนะ
ค่ะ
แต่หมายความว่าแค่อยากให้โชว์ให้เห็นทั้งหมด
อืมอืม พี่ทีมงานบอกว่า เออ สั่งมาแล้วแหละ
<laughs> คือ คือ คือเมื่อสักครู่นี้ถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เหมือน เหมือน เหมือนทีมงานเนี่ยฮะ คุณผู้ชมดูนะ
ค่ะ
เหนือกับอีสานน่ะ
อ่า
อากาศดีไปเลย
อันนี้คือพื้นที่ที่เราจะหนีฝุ่นไปได้ใช่ไหม
นี่คือพื้น อ่ะ ผมชี้ช่องหนีฝุ่นให้
ค่ะ
และถ้าคุณเห็นเนี่ย จังหวัดแถบลุ่มน้ำโขงเนี่ยโอ้โหเป็นอากาศเป็นสีฟ้า
อืม ค่ะ
และท้ายที่สุดเนี่ยว่ากันว่า
อืมอืม ค่ะ
ต้องสรุปเลยนะในหูผมบอกมา
ค่ะ
วันนี้กรุงเทพอากาศแย่เป็นอันดับ สิบห้า ของโลกจากการอันดับของ
เออ
จากการจัดอันดับของ ไอ คิว Air Visual
ค่ะ อืม มันมีเรื่องของการเผาขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุหลักที่ทำให้ค่าฝุ่นสูงสูงนะคะ
เนี่ย โอ้โหเมื่อสักครู่นี้ภาคใต้ก็หนีฝุ่นไปได้
ค่ะ
เอาเป็นว่าคุณผู้ชม การเมืองก็ต้องดูฝุ่นก็ต้องหนี
ค่ะ
มีเรื่องร้อนแบบนี้ก็ดูข่าวร้อนสนามเป้านะฮะ
เออ
จันทร์ถึงศุกร์ แปดโมงเช้าหลังเคารพธงชาติ วันนี้เราลาไปพร้อมกันนะฮะ ผมกับคุณลูกน้ำพบกันได้ใหม่นะครับ วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ